สวัสดีนะคะ ตอนนี้เนี่ยฝนก็อยู่ที่วัดฉัตรแก้วจงกลนีค่ะ ตอนนี้เรากำลังแพ็คไข่นะคะ ให้เป็นถุงละ ห้า ใบค่ะนะคะ เราเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเราเราทำมาแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราเห็นว่าเออมันจะแตกง่าย เราก็เลยต้องมานั่งตัดนะคะ นี่นี่ดูดูคุณคุณมิ้งกำลังตัดอยู่นะคะ ตัดมาเพื่อที่จะเอามาใส่ใส่ไข่นะคะ ให้ให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะอ่าอันนี้คือสำเร็จรูปแล้วนะคะ พร้อมมอบให้กับพี่น้องตามชุมชนต่างๆนะคะห้าใบค่ะจะได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ชุดนะคะค่ะก็อนุโมทนาบุญสาธุกับ คุณก๊อตนะคะ ผู้บริจาคไข่มาให้เรานะคะ แล้วก็ขอบคุณจิตอาสาที่มาช่วยแพ็คไข่วันนี้ทุกท่านค่ะ ขอบคุณทีมยักษ์ใจดีค่ะที่เป็น ผู้สนับสนุน เครื่องพ่นนะคะ เป็นเครื่องพ่นฆ่าเชื้อค่ะ ในในภายในห้องนี้นะคะ ก็ เครื่องตัวนี้เนี่ยพ่นน้ำยาออกมาเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณสามวันใช่ไหมคะสามวันฆ่าเชื้อโรคได้ประมาณสามวันนะคะ ก็ในนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็นโควิดนะคะ ก็ฆ่าตายเลยค่ะ ฆ่าเชื้อค่ะฆ่าเชื้อค่ะไม่ใช่ฆ่าคนนะคะค่ะ ก็อนุโมทนาบุญสาธุค่ะ วันนี้เราจะไปแจกไข่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เอาไว้ข้างหลังก็ได้ค่ะป้า เอามาวางข้างหลังจะได้ไม่เกะกะ
ใคร